สวัสดีครับ Shock Shop มาแล้วครับอ่ะวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเปิดกล่องนะฮะรีวิวนาฬิกา Citizen นะครับทั้งสองตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะมา แนะนำนะครับหรือว่าจะมารีวิวให้ได้ชมไปพร้อมๆกันนะฮะอย่าพูดพร่ำทำเพลงนะครับเดี๋ยวเปิดกล่องกันเลยแล้วกันต้องบอกมือสั่นนิดนึงกล่องสวยมากอ่ะคือแค่กล่องก็สวยอ่ะ <laughs> ซื้อกล่องอย่างเดียวได้ไหมฮะ <laughs> โอเคอ่ะ Citizen นะครับสองตัววันนี้เดี๋ยวเปิดทีละกล่องป๊าบโอ้โหแม่เจ้านะฮะอีกกล่องนึง เอาความรู้สึกแรกนะเปิดแล้วแบบเอาความรู้สึกแรกเลยว่าซื้อหรือไม่ซื้ออย่างนี้เลย ซื้อ <laughs> อ่ะนาฬิกา Citizen สองตัววันนี้นะครับที่เห็นอยู่ตรงหน้าผมจะนำมาแนะนำนะครับแล้วก็มารีวิวให้ได้ชมกันว่ารายละเอียดนาฬิกาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะฮะแล้วก็มีความน่าสนใจยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวก่อนจะไปชมตัวนาฬิกากันนะผมขออนุญาตเกริ่นถึงแบรนด์ Citizen นิดนึงนะครับต้องบอกว่าแบรนด์ Citizen เนี่ยเป็นแบรนด์ที่เน้นความเรียบง่ายเพราะฉะนั้นเราอาจจะไม่ได้เห็นเรื่องของความแบบ คือเกลื่อนในตลาดเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ไม่มีคำนี้นะฮะคือแบบเกลื่อนเยอะจัดจนแบบล้นความต้องการล้น demand อะไรเงี้ย มันไม่มีนะฮะแต่ Citizen เนี่ยคือเขาเน้นความเรียบง่ายเน้นกลุ่มคนที่มีเอกลักษณ์เน้นกลุ่มที่มีสไตล์เฉพาะคือแบบอะไรที่มันง่ายๆ simple simple นะครับนี่คือจุดเด่นของ Citizen จุดแรกนะคือความเรียบง่ายนะครับแล้วก็จุดที่สองก็คือในเรื่องของความเที่ยงตรงนะฮะหรือว่านาฬิกาของเขาเนี่ยการเดินเนี่ยมีความแม่นยำสูงมากๆคือเทียบกับนาฬิกาแบบหลักหลายๆหมื่นบาทได้แบบสบายๆนะฮะคือแบบเป็นนาฬิกาฝั่งญี่ปุ่นฝั่งเอเชียที่สามารถเอาไปต่อกรบนเวทีโลกกับพวกนาฬิกาแบบระดับนาฬิกาสวิตได้เลยนะฮะคือประมาณนั้นอันนี้คือความเรียบง่ายนะครับแล้วก็ความเที่ยงตรงของ Citizen นะครับคือเขาจะเน้นเรื่องของพวกนี้มาตลอดนะครับที่เราเห็นเนี่ยเอาว่าคือเกิดมาเนี่ยผมว่าหลายๆคนน่ะแบบคุณพ่อเนี่ยน่าจะมีมรดกนะฮะอย่างน้อยต้องมีนาฬิกาไม่โรเล็กกับ Citizen สองอย่างเนี้ยนะฮะคือต้องมีให้ได้ให้ลูกได้ชมกันนะนะฮะโอเคนะครับ ซึ่งรุ่นที่ผมจะนำมาให้ชมกันในวันนี้นะครับก็คือเจ้า Citizen สีแดงเพลิงนะฮะสี orange สีส้มตัวนี้นะครับเจ้า เอ ดับเบิลยู นะฮะ ศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้า หนึ่งสาม เอ็กซ์ นะฮะตัวนี้ใช้ตัวเครื่องนะครับ เจ แปดร้อย นะครับ Caliber เจ แปดร้อย นะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสี blue นะครับนะฮะตัวนี้นะครับก็จะเป็น เอ ดับเบิลยู ศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ด หนึ่งเก้า แอล Caliber เดียวกันนะครับ เจ แปดร้อย ซึ่งจะเป็น Movement ของ Japan Movement นั่นแหละนะครับก็เป็นเครื่องญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ เป็นลายสินค้าที่เรียกว่า Eco Drive นะครับอ่ะมีความโดดเด่นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตหยิบสีส้มเพลิงสีแดงเพลิงมาให้ชมก่อนแล้วกันนะครับ อ่าเดี๋ยวดูรอบๆก่อนนะฮะ นี่คือตัวหน้าปัดของเจ้า Citizen ที่ผมถืออยู่ในมือนะครับ ซึ่งสีเนี่ยจะเป็นสีออกสีเพลิงนะครับ สีเพลิง ซึ่งจะมีการไล่ระดับของสีนะฮะ หรือว่า gradient color ตรงนี้นะเขาค่อนข้างที่จะทำได้อย่างแบบสวยงามอ่ะ เนี่ย คือถ้า คือมันมีความรู้สึกเหมือนมองดวงอาทิตย์น่ะ ดวงอาทิตย์แบบใกล้ลับขอบฟ้าอะไรประมาณนั้น นั่นคือความรู้สึกผมนะ เนี่ยเห็นไหม มันจะค่อยๆมืดออก มืดออก มืดออก เป็น gradient เป็นไล่ระดับออกมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เข็มเนี่ยก็จะมีเข็ม อ่า เข็มวินาที เข็มนาที เข็มชั่วโมงตามปกตินะครับ ด้านบนก็จะเขียน อ่า โลโก้ของ Citizen เอาไว้นะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรนะครับสำหรับเจ้าโลโก้นะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะเขียน Eco Drive นะครับ Eco Drive ในที่นี้เนี่ยก็คือตัว Torch Solar หรือว่า อ่า ระบบพลังงานแสงของทาง Citizen นั่นเองนะครับ แล้วก็ด้านขวาก็จะเป็นช่องบอกวันแล้วก็บอกวันที่มาให้นะฮะ ซึ่งช่องบอกวันตรงนี้นะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ หรือว่าเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ ตามถนัดเลยนะครับ แล้วก็กระโดดออกมานิดนึงนะฮะ ก็จะเป็นเรื่องของ bezel นะครับ ขอบตรงนี้ก็จะใส่ตัวเลขมาให้แบบดูมีอารยธรรมดูอะไรดู แล้วมันมีความสวยงามมากยิ่งขึ้น คือไม่ให้มันเรียบจนเกินไปนะฮะ ไม่ให้มันซ้ำคนอื่นจนเกินไปนะครับ แล้วก็บวกกับว่าเขาใช้เป็นสีดำเนี่ยตัดกับสีแดงเพลิงเหมือนเนี้ย คือมันสวยงามลงตัวมากๆนะครับ แล้วก็ถัดออกมานิดนึงนะฮะ ก็จะเป็นเรื่องของตัวเรือนนะครับ ตัวนี้เขาจะเลือกใช้เป็นสี rose gold เนาะ แล้วก็รวมถึงตรงเม็ดมะยมที่มีความใหญ่มากกว่ารุ่นปกติพอสมควรนะครับ เนี่ย คือถ้าเราเปิดกล่องออกมาเมื่อกี้เนี่ย ความรู้สึกแรกเนี่ย ผมยอมรับเลยว่าเม็ดมะยมมันดูเด่นเกินไป <laughs> มันดูใหญ่มากนะครับ แต่พอดูไปดูมาเนี่ย นั่งดูเกือบจะห้านาทีแล้วเนี่ยนะฮะ นั่งดูพร้อมกันเนี่ยนะฮะ เออ มันก็ดูลงตัวดีนะ มันก็ไม่ได้ดูน่าเกลียดนะ มันก็ดูเข้ากันดีนะเออ นะครับ แล้วก็บวกกับว่าเขาใส่เป็นสี rose gold ด้วยเนาะ มันก็เลยดูแบบดูสวยอะดูตัดกันแต่ลงตัวนะครับ เนี่ย เห็นไหม วัสดุตรงข้างๆนี้นะครับ rose gold ตรงนี้จะใช้เป็นสแตนเลสคุณภาพสูงนะครับ แล้วก็หน้าปัดเนี่ยเป็นคริสตัลทรงโดมนะครับ ซึ่งก็จะเป็นทรงมนๆโค้งๆแบบนี้นะครับ คือยังมีเอกลักษณ์ของนาฬิการุ่นแบบรุ่นเก่าๆรุ่นเด๋อๆมานะฮะ คือแบรนด์ Citizen เนี่ยเขามีมามากกว่าร้อยปีแล้วนะครับ <laughs> ความน่าสนใจเขาอยู่ตรงนั้นนะฮะ แต่ยังแบบยังไม่ทิ้งลายของ Citizen น่ะ คือเสือไม่สิ้นลายอ่ะประมาณนั้นเลยนะครับ แล้วก็สายนะครับจะใช้วัสดุเป็นสายหนังแท้นะครับ ตรงนี้จะเลือกใช้เป็นสีน้ำตาลสีเข้มนะครับ ซึ่งสามารถที่จะเข้ากันกับตัว rose gold ตรงนี้เป็นอย่างดีนะครับ นิดนึงก็จะแอบตัดกันกับสีดำตรงนี้นะครับ แล้วก็แบบคือสามารถที่จะใส่ได้แบบทุกเพศทุกวัยอ่ะ วัยรุ่นวัยวัยไหนซื้อให้คุณพ่อซื้อให้แฟนเนี่ยใส่ได้นะครับ ใส่ได้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวไปดูตรง buckle นะครับ ดูตรงที่รัดสายนะฮะ หรือว่า buckle ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมจะมีคำว่า Citizen อยู่ด้วยนะครับ แล้วก็แบบคือมันดูคลาสสิกมากอะนาฬิกา Citizen เนี่ย มันมีความรู้สึกพอพูดถึงนาฬิกา Citizen Watch ขึ้นมาเนี่ย มันจะมันจะแวบเข้ามาในหัวเอ้ยเป็นนาฬิการุ่นแบบรุ่นคุณพ่อรุ่นคลาสสิกนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาก็พัฒนามาไกลแล้วนะครับ เขาก็ใส่แบบใส่สีที่มันมีความสวยงามให้มันเข้ากับวัยรุ่นมากยิ่งขึ้น แต่ก็ยังไม่ทิ้งลายนะครับ เนี่ยเป็นสายหนังแท้นะครับ ซึ่งก็ใส่ไปเถอะสายหนังแท้ยาวๆนานๆนะครับ แต่แน่นอนว่าสายหนังมันก็ถ้าเกิดว่าคุณแบบไม่ไม่เช็ดมันไม่ดูแลรักษามันเนี่ยมันก็อาจจะมีกลิ่นบ้างอันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับอ่ะตรงนี้ข้างหลังก็จะเป็น Citizen นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเขียนว่าสายหนังแท้นะครับอ่ะด้านหลังวัสดุจะเป็น Stainless Steel นะครับ Citizen Eco Drive นะครับ ตัวนี้ Japan Movement นะครับ ซึ่งสามารถที่จะอยู่ในระดับกันน้ำลึกได้ถึง หนึ่งร้อย เมตรนะครับ เรียกได้ว่าเป็นนาฬิกาดำน้ำเลยก็ได้ไหม ได้เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้งานได้ยาวๆ สบายๆเนี่ยตัวนี้คุ้มค่านะครับ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูในเรื่องของน้ำหนักแล้วก็ขนาดหน้าปัดกันบ้างนะฮะ ต้องบอกว่าสายหนังเนี่ยเขาคงไม่ได้เน้นเรื่องของน้ำหนักมากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเขาต้องการที่จะให้คนเนี่ยใส่ใช้งานได้อย่างแบบสบาย แล้วก็ใช้งานได้ทุกวันนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดสิบหก กรัมเท่านั้น คือเบามากนะฮะ มีความเบามากนะครับ แล้วก็ขนาดหน้าปัดนะครับ เนี่ยขนาดหน้าปัดรวม อ่า bezel นะ รวมขอบนะครับ อยู่ที่ สี่สิบสาม มิลลิเมตรนะครับ สี่สิบสาม มิลลิเมตร ซึ่งถือว่าเป็นขนาดที่ถ้าเกิดว่าคุณขนาดรอบข้อมือแบบ ไม่ได้เล็กมากถึงขนาดขั้นข้อมือผู้หญิงเนี่ย เรือนเนี้ยใส่กำลังสวย นะครับ เนี่ยเอาสีเนี้ยเห็นไหมพออยู่บนข้อมือเนี่ยเอาขนาดข้อมือนะเห็นไหมใส่แล้วมันมันดูไม่ใหญ่นะครับ ใส่แล้วแบบมันดูสวย ดูมีความเป็น Citizen มากๆนะครับเนี่ย และการชาร์จเนี่ยก็คือการชาร์จด้วยพลังงานแสงอาทิตย์แสงไฟในบ้านแสงหลอดไฟ นีออนแสงอะไรเนี่ยคือเขาสามารถที่จะเก็บได้หมดเลยนะครับเขาจะมีแบตเตอรี่ด้านในที่สามารถ recharge เข้าไปได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องกังวลเรื่องว่าคุณจะต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่บ่อยๆนี่ไม่ต้องกังวลนะครับ สบายเลย Eco Drive ของ Citizen นะครับโอเคอ่ะเดี๋ยวเราวางแดงเพลิงไว้นิดนึงนะฮะเดี๋ยวเราไปดูสี blue กันบ้างนะฮะหรือว่าสีฟ้า อ่าตรงนี้ก็เป็น gradient เหมือนกันนะครับ ก็คือไล่ระดับสีออกไปนะฮะตัวนี้เนี่ยถ้ามองตัวนี้เนี่ยมันอาจจะมีความรู้สึกเหมือนแบบใส่กลางวันไหมเออใส่กลางวันไหม นะฮะใส่กลางวันนะครับเท่ๆเพลิงๆดุๆหน่อย ตัวนี้ก็แบบใส่ไปออกงานกลางคืนเบาๆดูเย็นลงนิดนึงดูเป็นดวงจันทร์อ่านะฮะ The Moon นะฮะประมาณนั้นนะครับอ่ะ ตัวนี้ก็แน่นอนนะครับ ขนาดหน้าปัดเท่ากัน สี่สิบสามมิลลิเมตรรวมขอบนะครับ น้ำหนัก เจ็ดสิบหก กรัมเท่ากันนะครับ แต่ตรงนี้เขาจะเลือกใช้เป็นคนละสีกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของสีตัวนี้กันนะฮะ ตัวนี้สังเกตตรงหน้าปัดนะครับ เขาจะใช้เป็นสี blue gradient นะครับ ซึ่งจะใช้วิธีการไล่ระดับสีให้มันดูสบายตามากยิ่งขึ้นนะฮะ สวยงามมากๆนะครับ แล้วก็ bezel ขอบๆตรงนี้นะครับ ก็จะใช้เป็นสีดำเส้นเดียวเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าตัวเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ตรงนี้เนี่ยจะใช้เป็นสีขาวนะครับ ซึ่งจะแตกต่างกับตัว ตัวแรกตะกี้นะครับ อ่า แล้วก็สายนะครับ ก็สายหนังเหมือนกัน หนังแท้เหมือนกัน ตัวนี้จะใช้เป็นสีกรมท่านะฮะถ้าดูในคลิปอาจจะดูออกเป็นสีดำๆ แต่จริงๆมันยังไม่ดำสนิทนะครับ จริงๆเนี่ยมันออกเป็นสีกรมมากกว่า แล้วก็เดินด้ายด้วยสีขาวนะครับ ก็จะทำให้นาฬิกาเนี่ยดูดูแบบดูมีความหรูขึ้นมานิดนึงนะครับ เวลาที่เราขึ้นข้อเนี่ยใส่ไปงานกลางคืนเนี่ย ยังดูสุภาพนะครับ แล้วก็ สวยงามตามสไตล์ Citizen Simple เรียบง่ายอะไรก็ดูง่ายไปหมดนะครับ แบบนั้นนะฮะ แต่ว่าอัดแน่นไปด้วยคุณภาพอย่างที่เรารู้แหละนะครับ เป็นร้อยปีแล้วนี่นาฬิกาเขานะฮะ แล้วก็ buckle นะครับ ตัวนี้จะใช้เป็นสีเงิน ตัวนี้จะเน้นความเรียบมากกว่านะครับ ตัวนี้จะเน้นความแบบเป้นๆหน่อยนะฮะ ตัวนี้เนี่ยเน้นความเรียบนะครับ แล้วก็ stainless steel ตรงนี้เป็นสีเงินเลยนะครับ แล้วก็ใช้วิธีการขัดแบบไม่ได้เงามาก ซึ่งการขัดของ Citizen เนี่ยต้องดูนะฮะ มันค่อนข้างที่จะดูด้วยตาเปล่าไม่ออก เอาจริงๆคือดูไม่ออกนะครับ ว่าลักษณะของการขัดเนี่ยเขาต้องการให้มันเป็นสีแบบนี้หรือเปล่า หรือว่าเขาหรือว่าเขาขัดมาดีหรือไม่ดียังไง แต่ว่าที่ดูด้วยด้วยตาถ้าคนจะใส่จริงๆเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าทำได้ดีสวยงามนะครับ แล้วก็แบบขอบเนี่ยมันไม่คมด้วยอ่ะเนี่ย คือมันไม่คมอ่ะ บางนาฬิกาบางรุ่นเนี่ย บางทีแบบสแตนเลสตัวเรือนเนี่ยมันมีความคมนะฮะ คือมันคมอ่ะ คมแล้วมันใส่แล้วมันไม่ค่อย work เท่าไหร่เวลามันโดนแขนเนี่ย แต่ตรงนี้มันไม่คม คือเขาเก็บมุมเก็บเหลี่ยมได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็เหมือนกันนะฮะ กับเรือนแรก Citizen Eco Drive นะครับ กันน้ำลึก สิบ บาร์ หรือว่าระดับ หนึ่งร้อย เมตรนะฮะ อ่า ตัวนี้ buckle ก็จะเขียนว่าเป็น stainless steel นะครับ ตัวนู้นจะใช้เป็น stainless steel เหมือนกัน แต่เป็นสี อ่า สี rose gold นะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของพรายน้ำกันบ้างนะฮะ ว่าสองตัวนี้เนี่ยทำงานยังไงนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าพรายน้ำนี่เด่นนะ เด่นนะ ดูงี้เนี่ย เด่นนะ เดี๋ยวปิดไฟก่อน ปั๊บ อ่า นี่คือผมปิดไฟดวงเดียวนะครับ นี่ปิดไฟดวงเดียวนะ ปิดไฟดวงเดียวนะ เห็นไหม เห็นไหม อ่า ดูเหมือนไม่สว่างมากใช่ไหมครับ เพราะมันผ่านกล้องแต่จริงๆนี่คือพรายน้ำสว่างมากเลยนะ <laughs> ชัดเจนมากนะครับ คือมีทุกตำแหน่งที่แบบเนี่ยตามตัวเลขเนี่ยมีหมดเลยนะครับ พรายน้ำมีครบนะครับ แล้วก็มีเข็ม แล้วก็มีปลายเข็มวินาทีก็มีมาให้อีกนะฮะ เดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตภาพให้ดูว่าพรายน้ำชัดๆ แบบถ้าอยู่ในที่มืดจริงๆเนี่ยจะได้ประมาณไหนนะครับ โอ้โห อ่ะ นี่คือ Citizen ทั้งสองตัวครับ ที่ณช่วงเวลาตอนนี้เนี่ยต้องถือว่ามีความน่าสนใจมากๆ นอกจากประวัติศาสตร์ของ Citizen ที่มีความยาวนานระดับ หนึ่งร้อย ปีแล้วเนี่ยนะฮะ ต้องบอกนาฬิกาการออกแบบที่มีความ Simple Style ของเขาเนี่ยน่าที่จะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการอะไรที่เรียบๆ แต่ยังมีกิมมิคเล็กๆน้อยๆอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงในส่วนของราคากันบ้างนะฮะ พูดกันมานาน เกริ่นกันมายาว ชมกันมาเยอะนะฮะ <laughs> ต้องอันนี้คือความรู้สึกจริงๆนะ ความรู้สึกแรกที่เห็นแล้วก็ที่ได้มีโอกาสใส่ด้วยนะครับ คือมันเป็นความรู้สึกงั้นจริง มันรู้สึกเบาบางสบาย simple ไปหมดเลือกชุดใส่ง่ายมากนะครับป้ายเขาเขียนมานะฮะ ราคา แปดพันหกร้อย บาทนะครับ ความรู้สึกแรกคุณรู้สึกว่าไงแบบได้ Citizen Eco Drive ไปเลย แบบระบบพลังงานแสงเลย นาฬิการะดับร้อยปีอ่ะ เออ ไม่แพงแน่นอน <laughs> ราคาไม่ถึงหมื่นนะฮะ หน่วยสิบร้อยพันนะครับ ขึ้นมาแบบสามหลักสี่หลักสี่หลักเนี่ยต้องบอกว่าเอาไว้ใส่ได้ยาวๆ มีลูกก็ส่งต่อให้ลูกอย่างที่คุณพ่อส่งต่อ Citizen ให้กับหลายๆคนนะครับ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ สรุปนะครับข้อดีของ Citizen นะครับรุ่นนี้นะครับหนึ่งนะครับน้ำหนักเบานะครับน้ำหนักเบามากนะครับน้ำหนักเบามากนะฮะแล้วก็สองวัสดุที่เขาเลือกใช้ค่อนข้างใช้เป็นวัสดุที่มีคุณภาพสูง คือต้องเข้าใจอย่างนี้นะฮะนาฬิกาเนี่ยถ้าเรามองด้วยตาเปล่าๆเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าเออสแตนเลสก็สแตนเลสนี่มันไม่เห็นจะแตกต่างจริงๆสแตนเลสมันมีหลายเกรดนะครับ หลายคุณภาพ เก้าหนึ่งหก เก้าศูนย์สี่ นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะใช้เป็นวัสดุสแตนเลสคุณภาพสูงสายหนังแท้นะครับหน้าปัดเป็นกระจกคริสตัลแถมใส่ทรงโดมมาให้ด้วยคือยังยังมีความคลาสสิกอ่ะแล้วก็ใส่พรายน้ำมาให้ครบทุกจุดนี่คือจุดเด่นของ Citizen นะครับแต่จุดหนึ่งนะครับที่ผมเองแอบจะไม่ชอบนิดนึงนะครับก็คือในส่วนของการหมุน bezel ตรงนี้นะครับคือมีความรู้สึกว่าเปิดออกมายังไงก็ต้องหมุนได้อะ แต่หมุนไม่ได้ <laughs> นะครับแต่หมุนไม่ได้ซึ่งเอาจริงก็ไม่รู้จะหาเหตุผลไหนมาทำให้หมุนได้เหมือนกันไม่รู้จะหมุนได้ไปเพื่ออะไรนะหมุนเล่นๆเหรอนะฮะแต่มันให้ความรู้สึกว่ามันต้องหมุนได้อะพี่แต่มันหมุนไม่ได้นะฮะน่าจะประมาณนั้นนะครับซึ่งตรงนี้ก็ก็สำหรับผมนะผมว่ามันน่าจะเป็นข้อเสียนิดนึงนะครับแล้วก็เรื่องเม็ดมะยมเนี่ยก็ตอนแรกก็อาจจะมีเหมือนจะติงบ้างนิดหน่อยแต่ตอนนี้พอมองไปนานๆแล้วยิ่งใส่ข้อเนี่ยยิ่งขึ้นข้อเนี่ยมันกลับยิ่งทำให้นาฬิกานี้ดูสวยขึ้นมาอีกนะเม็ดมะยมใหญ่ๆแบบนี้เนี่ย นะครับโอเคอะราคา แปดพันหกร้อย บาทพร้อมกับจุดเด่นที่มาแบบเยอะแยะมากมายไปหมดใครที่ชอบความ simple ชอบแบบ แบบแต่งตัวง่ายๆสบายๆนะฮะแนะนำครับ Citizen รุ่นนี้เลยนะครับเอาล่ะข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นประการใดสามารถที่จะชี้แจงกันได้ใต้คลิปวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ